สวัสดีค่ะ ทองแท้เป็นยังไงลูกเดี๋ยวก็หายนะครับ ค่ะก็เมื่อเช้านี้พี่ทองแท้มีอาการหอบแล้วไออีกแล้วนะคะ แม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากอากาศค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาร้อนจัดแล้วก็เมื่อคืนพอฝนตกปุ๊บเนี่ยพอเช้ามาพี่ทองแท้เขาก็เป็นเลยนะคะ ตอนนี้แม่ก็ให้กินยาไปแล้วค่ะ ดีที่ว่ายังมียาของคุณหมออยู่นะคะ ค่ะ ทองแท้ครับ เดี๋ยวก็หายแล้วลูกนะ เนี่ยวันนี้อากาศครึ้มนะ พี่ทองแท้ก็เนี่ยค่ะ เช้ามาให้กินยาแล้วก็อยู่บนห้องค่ะ เด็กๆข้างล่างนะคะ พอแม่ลงมาข้างล่างก็เนี่ยค่ะ แม่ก็เอาต้นไผ่กระถางใหญ่หน้าบ้านนะคะ ก็ดูสดใสชุ่มชื่น แล้วก็มาให้เด็กๆเขานะคะ ที่ชั้นล่างค่ะ กินเลยลูกกินเลย ก็แม่ก็ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะ ว่าสรรพคุณของต้นไผ่เงินเนี่ย คือสามารถช่วยให้เด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ล้างไต ทำความสะอาดไตได้นะคะ ค่ะ ก็แม่ก็ไปเจอใน Google น่ะนะคะ ก็เลยพยายามให้เด็กเขากินกันบ่อยๆค่ะ ดูนะคะ พอมาตั้งปุ๊บก็มารุมกันกินเลยค่ะ อันนี้พวกเด็กๆไข่เขาอยู่ชั้นบนกันนะคะ เดี๋ยวพอแม่เรียกเขาเนี่ย หรือว่าเขาได้กลิ่นต้นไผ่ เดี๋ยวเขาจะวิ่งลงมากินกันนะคะ มากันแล้ว ไข่ดาว ขายไข่ดาวไข่ทองไข่ปิ้ง นี่นะคะ ก็มา เนี่ยรอให้พี่ๆเขากินไผ่กันก่อนนะ ไข่ดาวย่องไปแล้วค่ะ อ๋อ พี่ทองแท้ก็ลงมาด้วยนะ พี่ทองแท้ก็ลงมากินต้นไผ่ด้วยนะคะ ทองแท้เนี่ยพอเขาเดินลงมาข้างล่างทีไรแม่จะดีใจนะคะ เพราะว่าเขาชอบจะหมกตัวอยู่แต่ชั้นบนนะคะ ในห้องนอนแม่ ก็พยายามให้เขาลงมาชั้นล่างนะคะ จะได้ <coughs> มีกิจกรรมอะไรทำบ้าง แล้วก็ได้มองนกชมนกชมไม้บ้างนะคะ พารวยนอนสบายเลย นี่นะคะ เนี่ยพี่ทองแท้นะคะ เนี่ยอยู่ตรงซ้ายมือค่ะ ค่ะ แล้วพอช่วงสายๆหน่อยแม่ก็เนี่ยค่ะ พารวยออกมาเดินหน้าบ้านนะคะ ก็ต้องใส่สายจูงให้น้องนะคะ และอันนี้ก็แม่นำโชคค่ะ โอ้ยดีใจเกือกกิ้งใหญ่ลูก โอ้ยนี่ไปทั้งสายเลยลูกพารวย <laughs> ค่ะ ดูนะคะ ตลกมาก แม่นำโชคเขาก็ดีใจนะคะ ได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกค่ะ แม่ก็จะพยายามเอาเด็กๆสลับสับเปลี่ยนไปนะคะ แต่ละวันนะคะ โอ้สำรวจกันใหญ่เลย พารวยจะไปไหนอะลูก ลากสายไปด้วย ค่ะ สำหรับพารวยเขาปีน กระโดดปีนขึ้นข้างบนไม่ไหวนะคะ แม่ก็เลย สามารถปล่อยสายจูงได้นะคะ ดูหน้าบ้านนะลูก โอ้ ดีใจ ดีใจนะคะแม่ หนูได้ออกมาชมวิว ค่ะแล้วก็แม่ก็ขึ้นมาดูพี่ทองแท้นะคะ หลังจาก จูงพารวยกับนำโชคที่หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ทองแท้เขาก็นอนเราหัวนี่พาดตรงขอบที่นอนนะคะ ทองแท้ทำไมนอนท่านั้นล่ะลูกนะ ค่ะแล้วแม่ก็จะดูแลพี่ทองแท้นะคะให้ดีที่สุดค่ะ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์ที่ 10 นี้ก็มีนัดตรวจพี่ทองแท้อีกนะคะ เป็นตรวจอัตราการเต้นของหัวใจที่ทองแท้เป็นหัวใจโตด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอ็กซเรย์ปอดด้วยในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ทองแท้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เมตตาเอ็นดู เด็กๆอดีตแมวจรบ้านแม่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ